กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิไปเกี่ยวเข่าพี่น้อง เกี่ยวเข่ายังบ่แล้วอยู่เด้อพี่น้องยังบ่หลายดอกเนาะยังเป็นเข่าอัน ข้าวเจ้าพี่น้องข้าวเจ้าหรือว่าข้าวหอมนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอันข้าวงานพี่น้องก็เลยหากะสุกเนาะ ข้าวหากะสุก อันบ่หลายไห้ดอกพี่น้องข้าวสามไห้น้อยๆเนาะแต่ว่า ยัง หากำลังสิเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาเกี่ยวคนเดียวพี่น้องกิ๊กกี้ว่าสิมานำหลังแต่ว่ายังบ่ได้มาเนาะ ก็เลยมาคนเดียวก่อนพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยัง อยู่เดินพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าทงที่แบบเลี้ยงหมูนี่แหละเนาะ ปะพี่น้องไปเบิ่งเขาวนำกันว่ามันสุกคักสำใดแล้วแม่ใหญ่เจือนว่ามันสุกแล้วให้มาเกี่ยวก็เลยมาเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้แดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ยแดดแบบ แหมแห้งเนาะแดดแห้งอะเรียรอพี่น้องเอ้ยแดดแห้งแต่เช้าเลยเนาะแดดร้อนแดดแห้งแต่เช้าเลย มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อปะไปเบิ่งนำกันพี่น้อง งัวกินหญ้า เป็นตาแพงแท้ๆ อันนี้เป็นผักแม่ใหญ่จืนเด้อพี่น้องเพิ่นปลูก แต่ยังปลูกบ่ครบดอกหากะปลูกซ้ำนี้เนาะ เพิ่นยังสิหาบ่อนปลูกอยู่พี่น้องหาบ่อนปลูกบ่ได้ มักพริกกะหากะติดเนาะ พุ่นแหละเดือน6เดือน7พุ่นแหละจังสิได้กินหมากเนาะ พริกก็ได้ ตอนนี้กำลังสิลงไป เอ๊ะ งัวได้ใหม่พี่น้องเอ้ย ได้ลูกใหม่ เขาก็สุกสาค่ะแม่นก็แล้วแต่หึงแล้วแหละพี่น้องเอ้ย หากะสุก สองบังหมูพ่อใหญ่จอยก่อน โอ้นอนอุดอัดอุดอัดอยู่พ่อ หมูกระสมแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่า ม่านบ่หรือจังใดเนาะ ตอนนี้กำลังย่างลงไปเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าแบบบ่มีเมฆเลยพี่น้องเอ้ยซ้ำสิแดดเบิดมื้อเลย บ่แล้วตอนนี้ก็ตอน ได้กระยาเนาะเพราะว่าหน้าซ้ำให้บ่รีบบ่พาเอาพี่น้องเอ้ย ลงคลิปกะสิบ่ค่อยเป็นเวลาพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ยังลิ้นคือเก่าหั่นแหละ นี่ข้าวเจ้ากับพี่น้องเอ้ย นี่จืนว่าให้มาเกี่ยวโลดว่าซั่น แต่ว่าเราจะไปเกี่ยวไห้น้อยก่อนเนาะ หมากใสใส ไห้ยาวนี่ยังบ่พาเกี่ยวจะไปเกี่ยวไห้น้อยก่อนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวไห้น้อยมันจังแล้วไว <laughs> อุ้ยผักกระแยงออกดอกแล้วพี่น้อง เตนี่พี่น้องป้าหนกสมาลายแท้ คันห้ามบ่เกี่ยวนี่นกสิกินเบิดได้นี่พี่น้องเอ้ย นกลายอะไรนี่ สองไห้พี่น้อง แต่ว่าไห้บ่ยาวเนาะไห้น้อย ก็งามอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าก็ได้ ป้าหนาอื่นตื่นอยู่เลย หอมหอมพี่น้องเอ้ย หอมมาเลย นกนะเต็มเขาเผาอยู่พี่น้อง มีแต่นกเลยนะ ป้าโทนกมากินข้าว พี่น้องจ้าเกี่ยวแล้วช่องกับน้อง อุ้ยแกบุ้มก็ลุยไปลุย เสียขยาวกับบ่ใส่เลย โพดโพ ฮักก็ได้เครื่องให้พี่น้องเอ้ยเครื่องให้น้อยๆยังบ่แล้ว คือสิบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีทางไปอีกแล้ว ตอนน้องก็สิไปอีก เกี่ยวซะก่อนเนาะ เด็กๆแดดบ่ ลุยลุย
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
แกบุ้มเกี่ยวเป็นอย่าบอกมาเกี่ยวพี่ดูใกล้ๆพี่ เอางุ้มเกาะเกี่ยวลงเด้อโอ้ยหากะฮัดเกี่ยวพี่น้องเอ้ยยังบ่เคยเกี่ยวจักเทื่อ ก็ได้อยากเกี่ยวบ่ให้เกี่ยวก็ได้ค่อยๆค่อยๆอย่าเกี่ยวไว้ มือสิจับเข่าก่อนนางนะ ปกติเขาจะเอาเกี่ยวเศร้าก่อนอันนี้นางเอามือจับก่อน กิกกี้ยังว่าเพิ่นเกี่ยวเป็นแล้วกิกกี้นะไผสอนกิกกี้คือเกี่ยวเป็น หึ ป้าอบหนาว่าสั่นเลยกิกกี้ใส่วอร์มอีกปุ้ยหากะสิเห็น
หลายคนสอนปะลุง เลยเกี่ยวเป็น
หากะสิเห็นกิกกี้ใส่วอร์มอีกเนาะ บ่ได้ใส่แต่หมวกพี่น้องเอ้ยใส่วอร์มทั้งในนำ เพิ่นอบผิวคือแก้มบุ๋มนี่เพิ่นบ่อบเลยแก้มบุ๋มนี่โอ้ยอย่าดึงหลายเถื่อหลายย่านเด้ งุมเกี่ยวลงงุมเกี่ยวลง ฉันกลัวเลือดมือเธอจะหวานสะ <laughs> ทอบใส่แอวก่อนจังปงเด้อปงงามๆเด้อ
โดย
เฮียนเอา ลูกสาวนาใหญ่มาต้องเกี่ยวข้าวเป็น เว้าเป็นตาเตแท้สิว่าเนาะ ทั้งเว้าไทยทั้งเว้าลาวอย่างนี้ ขอพูดหน่อยนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดแห้งหลาย โอ้ คือว่าง่วงนอนตอนแดดแท้บัดนี้ เริ่มขี้ขลาดบ่ <laughs> พี่หนาวว่าสิแม่ใหญ่จื้นว่าคันแม่นเฮ็ดสิเฮ็ดหลายกว่าเก่าว่าซั่นอยู่ เกี่ยวข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อข้าวสวย อันนี้เป็นข้าว เจ้ามะลิ ข้าวเจ้าหอม ฮันเดฮันเด
เกี่ยวบ่ได้บาดเขา
โอ้ย ตกใจเด้ แก้มบุ๋มมาเข้าบาดมือว่าซั่นเลือดออกเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาเป็น
มาเป็นตากล้องให้สาวพี่ละมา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 ขึ้นมา สาวย่านได้แดดกระแดดนี่ แดดกระแดดย่านได้เว้ย เดี๋ยวใส่แก้มบุ๋มมาเป็นตากล้องให้เนาะบัดนี้ สบายดีเด้อพี่น้อง เกี่ยวข้าวน้ำกันเด้อจ้า ให้แต่เกี่ยวข้าวแล้วมันเกี่ยวง่ายพี่น้องเอ้ย หนาก็บ่ได้อบเลยเนาะ ใครวะ คนจะเกี่ยวลายเนาะทางหน้าเฮานี่เนาะ น้ำห้วยบกแล้วบ่ลอย
โลกเลย
เออแต่พอคนจะเที่ยวดอก
จะไปเกี่ยวออก
คนใหญ่จอยว่ามีคนมาลักหมักถั่วว่าซั่น ไปเก็บเมื่อเช้านี้เห็นแต่ห้อยเขาเอา หมักถั่วปีปลูกไว้ในหน้านี่แหละ ต่างกันปันกันกิน เดี๋ยวมันอยู่ทางนี้โอ้ยเปี หนากันละมอน ว่ามันอยู่ตรงไหน
เจ้าก็มาอยู่ข้างหลัง ลุงห่วงเขา
เด้อเฮาสิเว้าอีกเนาะจังได๋ FC เพิ่นสิบ่เข้าใจ ส่วนหลายนี่คนลาวนี่ มักใส่ข้าวเหนียวหลายที่สุดเพราะว่าคนกินข้าวเหนียวหลายที่สุดพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยได้กินข้าวเจ้าเนาะบ่ค่อยได้กินข้าวสวยพี่น้อง ข้าวสวยนี่คือเป็นข้าวเสริมแบบว่าเบื่อข้าวเหนียวแล้วเนาะอยากหุงข้าวเจ้ากินกับผักกับหยังหั่นน่ะ แม่นส่วนหลายเลยคนลาวนี่กินแต่ข้าวเหนียว ก็เลยใส่ข้าวเหนียวหลายพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้าบ่ค่อยใส่หลายกับหน้าเฮาก็คือแนวนี้แหละเนาะ มันเป็นแบบ ฝนยาตกก็คือดินแห้งโลดพี่น้องเพื่อข้าวสิสุกเนาะ เพื่อข้าวสิสุกแล้วมันแห้งมันเหี่ยวมันบ่ค่อยได้ข้าวนะพี่น้อง มันเป็นข้าวงันนะเนาะ คันข้าวดอแบบได้เกี่ยวไว้คือข้าวเหนียวนั่น ใส่ลายพี่น้องเอ้ย ใส่เกือบเบิดถุงเลย คือนี่แหละนี่สามไห่พอได้หุงกินพี่น้องเอ้ย อุ้ยแดดแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย โคตรโพ เพื่อแล้วให้นี่จะสลบเป็ดเลยพี่น้อง ลมจับเลยเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อแล้วให้สิเป็นลม หายใจสิบ่ทัน ก็เลยอบหน้าอบตาก็บ่ได้ เพราะมันแดดแห้ง นี่ก็คือเกี่ยวสามไห่สุดท้ายของปีเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ปีหน้าเจอกันใหม่เนาะ เม็ดเขาก็งามงามบ่ช่วยอยู่
เขาเจ้าสิเกี่ยวง่ายกว่าข้าวเหนียว
แนวนั้นบ่คือ
แม่
ลำอ่อนบ่
มันเกี่ยวขาดก็พวดพวดไปโลด
แม่นบ่ แม่นมันยังน้อยนะก็ขาดบ่กี้
มันเกี่ยวขาดนะ
ลำมันนุ่มบ่
ลำมันอ่อน
สวยงามมากเลย แมงมันบ่มีบ่แก้มบุ๋ม
บ่
มื้อนี้บ่ได้เอางัวลงมาพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้ย เพื่อสิแล้วนี่ก็บ่แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย เกี่ยวก่อนพี่น้อง แล้วก็มีทางไปอีกเนาะ มื้อนี้เนาะ จะได้ก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง